วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ล่าสุดของกัมพูชาครับ แต่ก่อนที่เราจะไปกันที่เรื่องชีวประวัติของท่านฮุนเซนนะครับ ผมก็เปิดไปเจอคลิปที่เป็นไวรัลของผู้นำเราครับ อีกแล้วครับ
อยากรู้ว่าถ้าอย่างเงี้ยค่ะในพื้นที่อะค่ะสามารถประสานกันได้ไหมคะว่าให้เปิดเวลาตรงกันแทนที่เราจะนั่งสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไร เราบอกไปเลยได้ไหมคะว่าถ้าเปิดตรงกันจะเกิดผลประโยชน์ที่ดีกว่า
คำถามแรกของคนทั้งประเทศมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยครับ ใครสงสัย คือนึกถึงคลิปหนึ่งที่มีพ่อค้าร้านปลาเผาขายของอะถามได้นะครับเลยลูกค้ามันเดินไปชี้พี่ครับปลาตัวนี้ชื่ออะไร ความรู้สึกที่ฟังนายกมันจะเป็น feel นั้นนะแต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกหรือหรือเปล่าวะ ไม่ได้อยากให้ผู้นำเราไปมีเรื่องกับเขานะแต่ก็อยากให้แบบเอ้ยตำหนิทางฝั่งนั้นตอบโต้ไปบ้างเฮ้ยมึงทำแบบนี้ก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยเข้าใจว่ามอบหมายงานให้กตไปแล้วแต่แต่เราเป็นผู้นำเป็นนายกมันก็ต้องมี action อะไรออกมาบ้างอ่ะ คือเป็นนายกไงมึง นายกนี่ไม่ได้โดนแมงมุมกัดนะ อันนั้นปีเตอร์ปาร์เกอร์ แต่ที่เหมือนกันมันก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งช่วงที่หาเสียงอ่ะก็ใช้ต้นทุนความน่าเชื่อถือไปเยอะมากๆแล้วจากที่คนบ่นเรื่องมีกินมีใช้อ่ะตอนนี้จะบ่นเรื่องมีศักดิ์ศรีแล้วนะ มาที่เรื่องหลักของเรากันดีกว่าครับคือตอนนี้ทางฝั่งกัมพูชาครับเขาจะมีข่าวใหญ่ก็คือระงับการนำเข้าหนังละครจากประเทศไทยครับด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคงครับ อ้าวแล้วทีนี้คนกัมพูชาจะดูอะไรล่ะ ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้นำเขาเตรียมมาแล้วครับนั่นก็คือเรื่องลูกผู้ชายใต้คืนจันทร์เพ็ญ นี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของกัมพูชาครับ คือกูดูปกละครแล้วกูนึกถึงโปสเตอร์หนังเรื่อง The Snake บ้านเราอะ แต่ยุคนี้มันมี เอ ไอ แล้วให้ให้ เอ ไอ gen หน้าปกหน่อยไหม กลับมาที่เรื่อง The Snake ของเราต่อครับ เรื่องอะไรวะ ลูกผู้ชายใต้คืนจันทร์เพ็ญครับ ละครเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านผู้นำฮุนเซนครับแล้วก็มี part ของความรักเกี่ยวกับท่านผู้หญิงบุญราณีด้วยเป็นเรื่องราวการต่อสู้ปลดแอก จนได้มาซึ่งชาติของกัมพูชาทุกวันนี้ครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้นำแนวเนี้ยชอบทำหนังที่เล่าเรื่องชีวประวัติของตัวเองคือผมมีเรื่องจิตวิทยาที่น่าสนใจจะมาเล่าด้วย เรื่องแรกก็คือ emotional misdirection ครับมันก็เป็นการพยายามเบี่ยงเบนประเด็นครับเกี่ยวกับความสนใจอาจจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของประชาชนที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเรื่องกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกที่รักชาติมากๆอย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าตอนนี้เขาก็มีปัญหาเศรษฐกิจภายในเนาะอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานที่ว่าไอ้การรักชาติรอบนี้ครับมันเบี่ยงเบนประเด็นการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลฝั่งนั้นหรือเปล่า คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องขนมปังกับมหรสพไหมครับ มีกวีชาวโรมันยุคก่อนครับเคยพูดเสียดสีประมาณไว้ว่าถ้าประชาชนยังมีขนมปังกินมีมหรสพพวกคอลอสเซียมให้ดูครับก็จะไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านครับไม่ว่าการปกครองจะเป็นแบบไหนเลยสันนิษฐานไว้ว่าตอนนี้ขนมปังน่าจะไม่มีแดกแล้ว ก็จะมาหนักตรงมหรสพแทน ต้องสร้างความหวังความฝันอารมณ์มวลชนครับให้ได้มากที่สุดครับเพื่อความสงบเรียบร้อยครับ ซึ่งการที่ฮุนเซนหรือผู้นำหลายคนนะครับชอบสร้างละครหรืออัตชีวประวัติของตัวเองขึ้นมาครับ มันจะเรียกสิ่งนี้ว่า collective memory ครับ ให้เรื่องที่เล่าละครที่ฉายหนังที่ฉายครับสร้างความทรงจำส่วนรวมของคนในชาติให้ได้ครับตามที่ตัวเองอยากให้คิดเนี่ยมนุษย์เราไม่ได้สร้างพื้นฐานไปสู่อนาคตแค่อย่างเดียวนะครับคุณผู้ฟังมนุษย์เราสร้างอดีตขึ้นมาเองด้วยครับ คือจะเห็นได้จากความเป็นชาติในอดีตครับที่ส่วนใหญ่จะถูกเขียนโดยผู้นำชนชั้นปกครองครับอันนี้เขาเรียก myth making ครับคือสร้างตำนานให้กับตัวเองขึ้นมาสักงานนะครับ collective memory ครับหรือสร้างความทรงจำส่วนรวมให้คนในชาติครับคือถ้าจะเขียนแบบ hardcore เลยก็ล้างอดีตแล้วเขียนขึ้นมาใหม่เลยครับ แต่งเติมทั้งที่เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่มีอยู่แล้วครับเอาแบบเนียนขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ฟังเขาก็ใช้วิธีเล่าเรื่องที่เรียกว่า narrative control ครับมีเหตุการณ์จริงมาผสมครับแต่ถูกบิดเบือนด้วยการเล่าครับให้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะแบบแรกก็คือเลือกที่จะเล่าเฉพาะส่วนที่สร้างภาพให้ตัวเองดูดีครับอันนี้เราจะเรียกว่า selective framing วีรกรรมกู้ชาติสร้างชาติปราบศัตรูครับอันไหนที่ดูหล่อดูเท่ครับใส่มาให้หมดครับ วิธีการเล่าอย่างที่สองก็คือไม่เล่าไม่พูดในสิ่งที่ตัวเองดูไม่ดีหรือส่งผลต่อภาพลักษณ์ให้ประชาชนดูแล้วรู้สึกสงสัยหรือข้องใจอย่างเงี้ยครับเขาเรียก strategic omission ครับคุณผู้ฟังลองคิดง่ายๆว่าลองเอาคฤหาสน์ที่คุณเซนนอนอยู่ตอนนี้ครับไปใส่ในฉากลูกผู้ชายใต้คืนจันทร์เพ็ญดูสิครับ ประวัติสร้างชาติเนี่ยไม่ชัดครับแต่ประวัติสร้างบ้านนี่ชัดเจนเลยฮะ เตียงไม้สักแกะสลักไซส์ขนาดนี้ครับกูบอกเลยครับชาตินี้ไม่มีปัญหาเรื่องนอนตกเตียงแน่นอนนะ คือคฤหาสน์ใหญ่มากคุณผู้ฟังที่ผมดูภาพไปด้วยเนี่ยไอ้ที่เขาเล่าว่ามือถือตกระเบียงสามวันยังไม่ถึงพื้นนี่หลังนี้เปล่า บ้านนี้เขาสั่งเดลิเวอรี่มาแดกยังไงวะเนี่ยพี่ไรเดอร์อายุยี่สิบสามครับขี่จากรั้วบ้านครับไปถึงหน้าบ้านแกตายครับ อันนี้ทางเข้าบ้านหรือชมพูทวีปครับเนี่ยไกลชิบหายเลยฮะ ใส่ซีนคฤหาสน์ลงไปในหนังลูกผู้ชายใต้คืนจันทร์เพ็ญเนี่ยครับผมว่าประชาชนที่เปิดดูละครนี้ต้องมีคิดบ้างครับ เรื่อง collective control เนี่ยครับคุณผู้ฟังที่สร้างจนเป็นความเชื่อร่วมกันมานานของประชาชนครับในอดีตก็มีการใส่บทฝั่งตรงข้ามให้ดูเป็นผู้ร้ายด้วยครับอย่างกรณีช่วงก่อนปฏิวัติฝรั่งเศสครับก็คือเคสของมาเรียงโตเนต ช่วงนั้นก็คือคนอดอยากปากแห้งครับไม่มีขนมปังกินครับก็ไปปั่นว่ามาเรียงโตเนตเนี่ยไปพูดว่าถ้าไม่มีขนมปังแดก ก็ไปแดกเค้กสิ ไอ้เรื่องความฟุ่มเฟือยก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ประเด็นคือเธอได้พูดหรือเปล่าครับที่แน่ๆครับการเติมข้อความเพียงนิดเดียวครับ ที่เปรียบเทียบแบบไม่สนเข้าใจหัวอกคนอื่นนะครับ มันจุดไฟคนในชาติได้เลยครับคุณผู้ฟังความตลกร้ายก็คือไอ้ยุคนั้นนะครับมันไม่มีหลักฐานไม่มี digital footprint ครับแต่ยุคนี้ครับดันมีคนไปพูดเรื่องแนวๆนี้ครับ ราคาข้าวถูกก็ไปปลูกหมามุ้ยสิ เวลาผ่านไปเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้วครับข้าวถูกยังจะให้ไปปลูกกล้วยอีกครับตอนนี้เจตนาจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ครับแต่พอมันถูกตีความไปก็เหมือนเป็นว่าเขาไม่เข้าใจบริบทในการแก้ไขปัญหาครับไอ้ละครสร้างชาติเหล่านี้ครับผู้นำประเทศก็เลยต้องใช้สื่อในการสร้างครับเพื่อสร้างความทรงจำร่วมให้กับคนในประเทศครับ อาจจะเป็นการสร้าง story ให้ดูติดดินกันเองจิตใจดีมีคุณธรรมพยายาม present มุมนี้ให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็ต้องไม่เล่าความสุขสบายความฟุ่มเฟือยลงไปในเรื่องราวรักชาติเหล่านี้ครับไม่งั้นมันจะดูขัดแย้งกันครับ ผู้นำบางประเทศนี่ก็รวยแบบไม่มีที่มาครับ ประชาชนนี่ก็จนแบบไม่มีที่ไปครับ การที่เราจะแยกระหว่างเรื่อง collective memory หรือว่ามันเป็น soft power ของผู้นำหรือเปล่าครับ มันอาจจะเป็นที่การตั้งคำถามง่ายๆครับว่าเอ้ย ลองเปรียบเทียบสิ่งที่ผู้นำทำกับความเป็นอยู่ของประชาชนในตอนนี้ครับว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ คือทางช่องเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังต้องการผู้ฟังจำนวนมากครับ ที่ตอนนี้เหมือนคุยอยู่คนเดียวเนี่ย ผมจะได้หาอะไรเกี่ยวกับจิตวิทยามาเล่าต่อครับ คือตอนนี้ผมเหงาครับ ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ฝากติดตามกันได้ครับสำหรับใน อี พี นี้ก็สวัสดีครับ